คุณจอดรถพ่วงไป3คันเลยถ้าลาดยางออกจากป่าว่าซั่น
เขาเขียนหรอบ่
โอ้ยเนาะจังสี่ล่ะขันเมานะบ่มัน โอ้ย
อันไปหาไปเอาแว่นมาไปเจ้าสิว่าเจ้าก็มาโทษแต่ถือกันมันไปเอาแว่นมาไป เอากระเบื้องมันไม่ได้หัว
ตรงนี้ท่านฮอด
อีก แมนนั่น
โอ้ยบ่อยากดื่มเย็นหลายเนาะเสียดายน้ำยาง
เราบ่เดี๋ยวเราเปิดมา10ต้นนี่ที่มันบ่ออกนะพี่น้องเราก็อยากดึงให้คนเห็น ที่ว่า ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตร อยู่ในช่วงพ่อหมอผ้าซอยนะครับ ซอยเหลือยางนาตายเพราะว่าพ่อหมอนี่เฮ็ดเกี่ยวกับยางนาตายนะครับตัวนี้ มีนะครับ เกษตรกรทักเข้าไปในเพจพ่อหมอบอกว่ามีปัญหาหนายางตายหนึ่งน้ำยางบ่ไหลว่าสั่นอยากให้มาซอยนะครับพ่อหมอก็ได้ลงมาพื้นที่แล้วอยู่พื้นที่ของอำเภอหนองกรุงศรีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขาจะไปเบิ่งกันว่าอยู่บ้านใดนะครับไปถามเบิ่งกันไปมาครับ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อหยังครับแนะนำตัวแน่อยู่บ้านใด
ชื่อชลินรัตน์จ้า อยู่บ้านนาคองแสน ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
อยู่กาฬสินธุ์นะครับ
จ้า
ทักเข้าไปในเพจแม่นบ่
จ้า
เห็นบ่เปิดเบิ่งหรือว่าจังใดคือเห็น
เปิด เบิ่งแล้วเห็น
เปิดเบิ่งแล้วเห็น
เออ เห็นก็เลยว่า เอ้า อั่น เพิ่นช่วยรักษา ก็เลยว่าอยากให้มาเบิ่ง
อยากให้มาเบิ่งให้
จ้า อยากให้มาเบิ่งให้
ในความรู้สึกที่เบิ่งในเพจแล้วนี่เชื่อบ่
ก็เชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่ง
คือ50-50นะครับถ้าเชื่อเครื่องบ่เชื่อเครื่องแม่นบ่
จ้า 50-50 แม่น
เชื่อแบบใดเชื่อแบบเจ้าไปเมฆมาบ่เจ้าไปตัวกันตีแม่นบ่
เออเจ้าเฮ็ดจั่งใดมันคือน้ำยางคือออกจั่งซี้นะ
แล้วของพี่นี่ปกติที่กินเนี่ยน้ำยางมีบ่ไหลบ่
บ่มีเลย
บ่มีเลยนะครับมีแย้มมีเยิ้มมีหยังบ่
บ่ บ่แย้ม
บ่มีนะครับมื้อนี้นะครับก็คือเฮาได้ลงมาฮอดพื้นที่แล้วนะครับเฮาจะมาลองเบิ่งใน10ต้น
ตายเลย
ว่า อีก1เดือน เฮาจะมาเบิ่งว่ามันจะได้ผลประมาณใดขนาดใดนะครับบอกว่าบ่แย้มบ่เยิ้มเล่นบ่
จ้า จ้า
เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันนะครับอ่ะนะครับต้นแรกต้นใด อ่ะนะครับนี่ก็เฮามาฮอดแล้วครับต้นแรกเป็นหลายวันใดนี่
เอาแต่นี่เนาะ
ถามเจ้าละเว้ารถ
เจ็ดต้นต่อกัน
อยู่นี่7ต้นเห็นบ่
แมนเจ็ดต้นนี่ต่อกันนี่
1 2 3 4 5 6 7นะครับเอาต้นแรกต้นนี้เลยเนาะ เอาเดี๋ยวให้ลองเบิ่งก่อนป๊อด
จ้า
จักปีเราก็ยางนี่
สิบ
ปลูกปี46
สี่
46นะครับ 10กว่าปีแล้ว
สิบแปด 18 ปี
แต่งยางแก่แล้วนะครับโอบต้นนะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ง่ายไม่ถือกระหารก็ว่าจังหน่อยเนาะเอา บัดนี้บ้านแม่
สองคัน เต็มๆพอดีละ บ้านรอบทรงผมนะครับ อันนี้โมเมนต์ว่าเป็นการทำลายต้นนะครับ อันนี้เป็นการ <laughs> มาต้นไม้สายสิญจน์เหมือน
<laughs> อ่ะต้นที่สองต่อเลยครับซุมือในยางราคาเท่าไหร่
12 บาท 23 บาท
22 23 บาท
จ้า
เห็นไหมครับวันเลยครับวันเลยวันเลย อัน
ข่อยได้ยิ้มหาอยู่ข่อย
25มักรัฐบาลสุดใด
ว้าย
ที่อย่างราคาหลายๆ
ที่อย่างราคาหลายๆ
ว้าย <laughs> ก็มักราคาหลายๆพุ่นเลย
อีกครับอีก
มักราคาหลายๆบ่
แม่น
ยุคไหนยุคประเทศทักษิณมาสั่น
เป็นยังขึ้นมาลูกเล่า 175 อู้น่ะ พี่น้องฟังไปนะครับ เป็นบ่
นี่นะครับต้นที่สองอ่ะต้นที่สามต่อเลยนะครับ นี่นะครับนี่ยังละแห่ๆใส่กันนี่ยังปะนี่หวงตี เอานะครับจักคุเราสองแล้วมันวะ
สามต้น
บ้านวันสองรอบหรือบ่เอาตัวนี้นะครับต้นที่สี่ ต้นที่ห้า ต้นที่หกนะครับ อันหวานเลย กอดต้นไว้แล้ววันนี้ผู้ว่านก็ได้เอา มานะครับต่อไปนะครับต้นที่9ต้นนี้ เดี๋ยวเดือนหนึ่งเขาจะมาเบิ่งกันนะครับเพิ่นจอดรถพ่วงไว้ถ่า3คันนะครับทะลากยางออกจากป่าแล้วมื้อนี้แม่นบ่
คุณจอดรถพ่วงไป3คันเลยถ้าลากยางออกจากป่าว่าซั่น
ต้นที่9นี่นะครับ9นะครับต้นที่10ตัวนี้
แสดงว่าเจ้าใส่บ่ครบมี2ต้นที่ใส่บ่ครบ เพราะว่าของพ่อหมอมันเหลือในกระป๋อง
เอาใส่อีกตัว
เอาใส่อีกใส่อีกใส่อีกบ่ใส่อีกใส่อีกเลยครับใส่อีก นั่นล่ะ
อัน ผู้ทักไปผู้นี้นะครับ เจ้าของสวนเพิ่นอยู่นี่ผู้วันนะครับผู้วันอยู่บุญนะครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ได้เฮ็ดครบ10ต้นเนาะ
จ้า
เฮาก็จะมาเบิ่งกันนะครับใน10ต้นนี่เดือนหน้านี่1เดือน
จ้า
คิดว่ามันสิออกบ่อย่างเอาความรู้สึกอีหลีเลย
จากสภาพแล้วมันบ่น่าจะออกนะ
จากสภาพเราบ่น่าจะออก
จ้า
นะครับขนาดกรีดเบื้องนี่มีบ่บ่มีเลย
บ่มี
เป็นไงก็กรีดเบื้องนี่
กรีดแห้งไปเลย
กรีดแห้งไปเลยครับมีแต่เนื้อไส้เป็นบ่นะครับ
จ้า จ้า
นี่ก็คือนะครับ มื้อนี้ แล้วอีกเดือนหน้านะเดือนหน้าเป็นเดือนสิงหาเนาะ
จ้า
จะมาติดตามผลนะครับมื้อนี้ดวงดีนะพ่อหมอลงมาฮอดเอง
จ้าดวงดีค่ะ
เพราะว่าทุกรอบจะเป็นลูกศิษย์ลงไปซอยนะครับพ่อหมอมาฮอดรอบที่ลงมาซอยเขตกาฬสินธุ์พอดีนะครับมื้อนี้
จ้า
คิดว่าพ่อหมอสิลงมาซอยอีหลีบ่
จ้า
คิดอีหลีบ่
ก็ คิดอยู่แฮงคิดว่าสิโดนกว่านี้นะจักว่าสิยามใดว่าซั่นเถาะ
แต่ว่าสิยามใดสิได้บักต้นถิ่มก่อน
จ้า <laughs>
<laughs> ครับเอาครับมื้อนี้ก็นะครับ
เตรียมท่าแล้ว
เตรียมท่าแล้วว่าซั่นขอบคุณหลายๆนะครับที่นะครับทักเข้าไปในเพจแม่นบ่
จ้า
ที่นะครับเตรียมรถพ่วงมาจอดไว้3คันนะครับท่าเดือนหน้านะครับนี่เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเดือนหน้านะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนยางนะครับวันนี้พ่อหมอลงมาติดตามแปลงที่ได้เฮ็ดแปลงทดลองไว้กับเกษตรกรนะครับเขาจะไปเบิ่งกันว่าเดือนหนึงที่ผ่านมานะครับเฮ็ดไว้10ต้นนี่มันจะไหลจักต้นมันจะไหลบ่จะแย้มบ่มีน้ำยางบ่นะครับ
ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าอยู่บ้านใดอำเภอใดมาตามมานะครับ กะป้านนี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ
มานะครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็คือรอบนี้มาติดตามผลเนาะผมอยู่กับผู้ใดก่อนอยู่บ้านใดบอกเพื่อนอีกเทื่อนึงนะ
สวัสดีจ้าชื่อชลินรัตน์จ้าอยู่บ้านนาคองแสนตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
ครับผมรอบที่แล้วที่มาที่ทักเข้าไปในเพจนี่คือปัญหาอันใดก่อน
จ้า อันยางหน้าตาย
มันบ่ไหลเลยบ่แย้มบ่มีเล่นบ่
มันบ่ไหลเลยบ่ออกเลยบ่มี
นะครับ มาเบิ่งกันว่าที่เฮ็ดไว้บ่ทันได้ฮอดเดือนโดยซ้ำเนาะ
จ้า
อีก4มื้อจังสิฮอดเดือนนะครับเฮากลับมาก่อนนะครับมาเบิ่งติดตามผลก่อนเพราะว่ามันได้วิ่งแล้วก็คือต้องเก็บให้มันหมดนะครับมาเบิ่งกันต้นแรกก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับอันนี้หมายไว้เนาะ
อีก4 มื้อ จ้า จ้า
เฮามาเบิ่งกันว่ามันสิออกบ่มันสิแย้มบ่แต่ก่อนมันแย้มบ่ มันแย้มมันหยังบ่บ่มีเลยมันบ่
บ่ มี
ลองเบิ่งครับ เปิดเลยครับ ตัวนี้
บ่เห็น
นี่นะครับก็คือ
นั่นกำลังไหล
นี่นะครับมันจะไม่ถึงแก่นนะครับตัวนี้ก็คือเปลือกเยื่อมันพอดี หรือว่าจะว่าจังได
อืม
จะว่าจังไดเอา
มองมันไหลไหลมันหอดแก่น
หรือจะว่าจังได
มองนี้มองนี้มันแต่แม่นเนี่ยแต่ว่าหมองนั้นมันหอดแก่นแล้วอันนั้นนั่น
นี่นะครับ เดี๋ยว สีเฮ็ดพิสูจน์ในระเบิงนะครับตัวนี้นะครับถ้าถูไปนะครับมันจะเป็นเยื่อ
มันที่เป็นเยื่อเขียวๆอันท่อน้ำยางเนี่ยอยู่หมองเขียวๆ
เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้คือถึงบริถึงแกนนะครับตัวนี้เด้
เลยอันเขียวๆเข้าไปยังแก่น
อันนี้คือต้นแมนแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะพอดีเห็นบ่ อันนี้คือต้นแรก
มอง
เห็นว่าเอาไปเบิ่งต้นที่สองกันต่อครับต้นแรกเห็นเราเด้อนี่
โอ้ย
นะครับ
เอาลิ้นมาปักใส่ปัวได้นี่
ไม่เจ้าคือว่ามันไม่ได้สั่น พอจะเบิ่งต้นที่สองกันนะครับอันนี้คือมือใหม่หัดกรีดนะครับ โอ้ยเจ้าเห็ดบาปเพิ่นเล่าเนาะแม่เนาะมากรีด
มันกี่แม่นมันกี่กับเจ้าอะ
นี่จังแมนอันเทิงๆมันบ่แมนเด้ เห็นบ่ อันนี้ไม่ใช่แกนเห็นบ่ พี่ถึงว่าแกนมัน <laughs>
ตัวซะละ
มา นี่นะครับต้นที่สาม
นั่นนี่
นี่ที่เยอะมันถึงแล้วใช่ไหม
ทอมันก็ฮอดทอแล้ว
แล้วตอนเนี้ย
นี่ก็ฮอดแล้วทอน้ำยาง
เป็นไง เป็นจังใดนี่
มันก็กำลังซึม
เป็นจังใด
ออก
ตะกี้มันเป็นจังใด
ตะกี้มันก็สิซึมหน่อยๆ
นะครับอันนี้คือตัวที่4นะครับที่มาเห็ด นี่คือตัวที่4นะครับ เห็นปะเพลงไหนตัวนี้
ออกหลายก็มูตัวนี้
ออกแล้วก็โมไปต้นที่หาสันจะเบาดู
โอ้ยกะ
แล้วมันสวนเลกันด้วยน้ำยางมันสิไหลหนีทิม
เอ้าที่เล่นนี่ตีแล้วนี่ โอ้ยจะสิรู้ที่มันสิขึ้นปะนั่น
ต้นที่5นะครับก็เพิ่นเฮ็ดเลี้ยงกันเลยนะครับบ่ได้
เขาแจ้งค่ะบ่
โอ้ยน้องจังสี่ล่ะขันเมานะบ่มัน โอ้ย
โอ้ยบ่มีกันจานนี่จังนั้น
อันไปหาไปเอาแว่นมาไปเจ้าสิว่าเจ้าก็มาโทษแต่ถือแกนมันไปเอาแว่นมาไป
เอาเบื้องซอยผู้ตาได้ดีมันออกไป
เอากระเบื้องมันมาได้เลยโหด
เอา
เอาเพียงกันกับผมหมอแล้วเดี๋ยวมันจะกี่ว่าจังได๋นะเอาต้นนี้เป็นยังไง
ออกตัวนี้ก็ออกหลายเลยนี่
ฮะ ต้นนี้ก็ออกนะครับ
โอ้ย
ฮะ
เก็บต้นเลย
ไม่แต่มันเกิดโลเฮ็ดจังได <laughs> นี่นะครับคือสภาพต้นนะครับเพิ่งก็หาไปเบิดแล้วนะครับก็คือเปลือกนี่ก็คือแตกไปเมื่อเราบ่รู้ที่เจาะมันได้แล้วบัดนี้
คันมันได้แตกจังซี่แล้วมันก็เศร้าออกมันบ่ดึง
อืม
ถ้าได้แตกจังซี่เศร้าออกเลยแม่นบ่
แม่นเดี๋ยวเศร้าไว้
ได้เศร้าออก
เศร้าออกแล้วก็เศร้ากรีด
เอาผมหมอมาเฮ็ดไว้นี่ถ้ามันออกนี่ก็กรีดตัวมันบ่นี่
ไม่ก็กรีดตัว ไม่กรีดแล้วเจ้าว่ามันบ่ออกเนาะ
ให้กรีดได้ยังเนาะเอ้ากรีด เอาอันนี้ต้นที่6นะครับระยะที่ว่า20กว่าวันเนาะบ่ทันได้ฮอดเดือนดีปานใด
แม่นขอว่าท่านหอดแล้วคือสิได้มา
นะครับ นี่นะครับต้นที่7ต่อไปนะครับ มาเบิ่งนะครับต้นที่7
เดี๋ยวให้เราหาเองเดี๋ยวสิเถียงกันอีก
มาที่นี่ตอนนี้
เฮ้ย ตัวหันนี่บ่ตัวนี้ดิ
คือว่าลองให้ลองเบิ่งนะ
เอาแม่
โอ้
ฮะ เอาบันไดมาต่อติ
ว่า มันสิออกหรือบ่ออก
อันไหน
เอาว่า
เอากินเอากินเอากิน
เห็นบ่สันสิได้ดึง
เห็นครับกิ
เพิ่นก็กรีดได้
น อันนี้ เจ้าคือกรีดจังสีลักษณะแบบนี้มันเป็นการอันนี้บ่
เพราะว่าดึงขึ้นไปแล้วมันก็บ่ออกก็เลยดึงหา ก็เลยหันหาหันมีดไปสันเฮ็ดมาสิก็ลงมาบ่ถึงบ่ก็เลยต้องแหงนขึ้นจังซี่
อันนี้ อันนี้เจ้าอยากรู้ซื่อๆเป็นบ่ว่ามันสิออกบ่ที่กรีดเทิงๆนี่
เอา กรีดเอานั่นต้นนั้นก็กรีดเอาเด่น
บ่ โทษครับอันนี้บ่อันนี้ที่เจ้าอยากรู้เป็นบ่
อัน
ว่ามันสิออกเทิงบ่
นี้จะรู้ว่าเฮามาใส่ยาดีแล้วมันสิออกหรือบ่ออก
เอาไปกรีดที่ซั่นน่ะ
กันนั้นแล้วก็สิเฮ็ดเบิ่งอยู่นี่แหละ
แต่ว่ามันอยากกรีดยากจักหน่อยเพราะว่ามันแหงนขึ้นว่า โอ๊ยมาถึงบันไดกับคุณไปกรีดยากด้วยเจ้าเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว อันนี้นะครับต้นนี้นี่ต้นนี้จะเป็นต้นที่7นะครับเราอยากลองเบิ่งว่าเตึงๆมันออกบ่นะครับ เราก็สอยไปเรื่อยเนาะ
สอยหางสิล่ะเห็นบ่
บ่ต้องไปสอยหาเอาเปิดหม่องนี้
เก้ามันน่ะนะเห็นบ่
บ่ต้องไปสอยหาเปิดหม่องนี้ลูก นี่เปิดเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้างบนนะครับ ถ้าเพิ่นบ่มีบันไดเจ้าสิไปสอยจังไดอีก
ต่อด้ามมีด
เจ้าบ่เมื่อยติ
เอ้า
บ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่ดึงเทิงเมื่อยบ่
บ่เลี้ยงเมื่อยก็เทิงได้ยืนถ่าเพราะว่าไข่มันออกมันก็ มันอยู่ล่างเฮาบ่มีหม่องเอาแล้วบ่
เอาหม่องนี้ซั่นเอาหม่องนี้เจ้าบ่ต้องไปโยกสูง บ่ต้องไปเฮ็ดหาละเนาะ พอหมอมาซ้ำนี่ก็สิเป่าหม่องนี้นั่นแหล้ว เอ้า มันคาถามันดิ่นกลับเบิดเลย เอากรีดนี่
บ่แม่นคันเฮาซ่องไกลๆจังซี่มันก็สิมั่วไปเลย
โอ้
ถ้าเอา
สายตาเจ้าเย้า
ยืดออกไกลๆจังซี่มันก็สิ
นะครับ อันเทิงๆก็พ่อหมอก็ก้มบ่ได้มันสิย้อนลงมาใส่ตาทั้งใต้ก็สิย้อยนะครับต้นที่7จะเห็นเป็นจังได
ต้นนี้ออกหลาย
ฮะ
หน้าต่ำออกหลาย
หน้าต่ำออกหลายแล้วเจ้าสิกรีดหน้าต่ำขึ้นหน้าเทิงบัดนี้
เอาคันออกก็กินหน้าต่ำแหละเนาะ
กรีดหน้าเทิง
ปีนหา นี่นะครับวิธีการกรีดยางเพิ่น ก็ง่ายมีดขึ้นกัน นะครับพูนปีนขึ้นพูนใส่ดามนี่พูนนะครับปีนจะสุดแล้วนะครับกับเบิ่งตัวนี้พี่
มาเบิ่งต้นที่8นะครับนี่คือต้นที่8ประมาณนี้นะครับอันนี้นา
ค่ะ
นะครับนี่ต้นที่9เอา สีหยัง
ไหลบ่ครับ
ออกตัวนี้ไหลความ
ฮะ
ตัวนี้ละมืออันมือ
มืออื่นมือแรงพักมืออื่นเอาโป๊กแขน เอาให้กินจะหยุดเลยเนาะยางเจ้ายางเจ้าไม่อยากไปเลยมันหันกันว่า
เดี๋ยวโป๊กแขนนะบาด
มันหันกันว่าอย่างเพื่อนว่านี่เนาะโอ้ยนี่นะครับนี่เอานะครับต้นสุดท้ายต้นที่10นะครับจะเป็นต้นนี้ให้เจ้าเลือกเอารถเอาเดี๋ยวสิหาว่าจังสันจังสี่อีกเอา
พี่มาเอามองเลข10พี่เลย
ไหนมามองเลข10ไปเลยเลขมงคลใช่เอาจัดไปนี่
เลข10เลย
อีกแมนนั่น
โอ้ยบ่อยากดื่มเย็นหลายเนาะเสียดายน้ำยาง
เราบ่เดี๋ยวเราเปิดมา10ต้นนี่ที่มันบ่ออกนะพี่น้องเราบ่อยากดึงให้คนเห็น ที่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าถ้ามันไหลไป
มันก็เสียหลายเนาะ
บ่ถ้ามันไหลไปมันบ่
ตัวนี้ออกหลายก็
บ่ถ้ามันไหลไปเจ้าบ้านบ่ได้โปะมากก็เสียดายมันก็เลยบ่อยากดึงให้พี่เบิดมันบ่ เอานะครับก็คือเฮ็ด10ต้นแล้วนะครับอ่ะ
ตัวนี้
มาทั้งพี่บัดนี้หันมาพี่บัดนี้หันมาพี่หันมาหากล้องพี่บัดนี้เอา ทั้ง ได้เฮ็ด10ต้นละเห็นทั้งสองคนแล้วเนาะ
จ้า
เป็นยังไงครับความรู้สึกแรกๆ
อ้าวออกค่ะ
คิดว่าเป็นยังบ่ตอนแรกคิดว่าได้หรือบ่ได้
คิดว่าสิบ่ออกหลายปานนี้คิดว่ามันดึงหากะสิพอแย้มๆคือจังแต่เก่าที่เจ้าของได้เซาไว้
ครับ
พอเพิ่นมาใส่ปุ๋ยให้แล้วบ่ทันได้พอเดือนอยู่ว่าแม่นติ
แม่นขาดอีก4มื้อนะครับ
ฉันก็บ่ได้นับมื้อ แน่มาเบิ่งมื้อนี้มันออกก็ถือว่าออก
นี่นะครับ มันก็ไหลนะครับ ถือว่าออกแม่นบ่
ค่ะ ออก
จ้างเจ้าเว้าจ้างเจ้าเฮ็ดบ่นี่จ้างหมู่เจ้าเฮ็ดบ่
บ่
ฮะติดต่อไปในเพจอีหลีติ
จ้าติดต่อไปอีหลี
ฉันบ่ได้มีเด้อ อันนี้ป้ายางฉันแต่ว่าผู้นี้เป็นคนอัน
นี่นะครับ ได้เสียเงินบ่ได้เฮ็ดหยังนี่
บ่ค่ะ
เสียจ้า
บ่ได้เสียนะครับ
มีแต่ฉันได้แล้วนี่ฉันสิได้เอาปูมาเขียน
นะครับฉันได้แล้วนี่ฉันสิได้เอาปูมาเขียน
เอาแล้วนี่
บ่รอบแรกๆนะครับท่านผู้ชมเบิ่งตั้งแต่ต้นแรกเด้อเบิ่งสังเกตเบิ่งต้นแรกดีๆเราจะบ่กรีดให้ถึงท่อน้ำยาง เพราะว่าหนึ่งเราเห็นมันแย้มแล้วเราก็เลยว่าเสียดายยาง
เสียดายตัวเนาะ
<laughs> เราก็บ่กรีดให้ผู้อื่นเห็นแล้วก็เราบอกว่ามันบ่ออก นะครับ อันนี้ก็คืออ่ะทำ10ต้นวันนี้ที่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างความคิด
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ที่พี่เห็นล่ะ
ดีจ้ะ
ได้ตัวบ่เบิ่งในเพจในเฟซเราคือกันแบบนี้บ่
คือกันนี่ล่ะก็เบิ่งติดตามอยู่ตลอดนะ
Okay.
อ่ะได้เห็นแล้วเฮ็ด10ต้นนี่คิดว่าที่เบิ่งอยู่ในเพจแล้วมาเห็นโดยตาเจ้าของได้เฮ็ดเจ้าของเองนี่เป็นจังใดแน่
จ้าก็ดีดีใจที่มันไหลเฮาก็สิได้กรีดตองสินะ
ครับผมมื้อนี้นะครับ ผมก็ยืนอยู่กับพี่ชลินรัตน์นะครับอยู่บ้าน
จ้ะ บ้านนาคลองแสน
นาคลองแสนนะครับอยู่หนองกรุงศรีนะครับกาฬสินธุ์เท่านี้แหละนะครับ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดนะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วบ่เชื่อนะครับให้โทรหาพี่เพิ่นเลยเบอร์ใดครับบอกเพิ่นแหน่
เบอร์ 0804818486จ้ะ
ครับผม น่ะมาเบิ่งฮอดสวนเลยแม่นบ่ถ้าบ่เชื่อลงมาเบิ่งนะครับ
จ้ะ
แม่นบ่ได้ตัวเว้าตัวบ่ได้จ้างเว้าคือเว้าดีแท้ก็สิว่า นะครับมื้อนี้
จ้างบ่บ่จ้าบ่ได้จ้างบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียบ่มันออกแล้วก็เอาต้นละ500ขึ้นมาบัดนี้
<laughs> อ่ะมื้อนี้นะครับกะเฮากะได้เฮ็ดพิสูจน์กันแล้วนะครับทั้ง10ต้นแล้วก็ขอบคุณพี่นะครับที่มาเฮ็ดแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรท่านอื่นเห็น
จ้ะ จ้ะ
ที่ว่ายางมันบ่ออกแล้วกลับมาออกเหมือนเดิม
จ้ะ
นะครับถึงว่าสิเป็นต้นส้มนะครับต้นแตกต้นใหญ่ต้นที่ว่ามันบ่มีแล้วนะครับเห็นสภาพกรีดก็คงสิรู้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับแต่ละต้นอย่าลืมนะครับฝากช่องนะครับติดตามเพจนะครับพ่อหมอเกษตรด้วยนะครับใครที่มีปัญหานะครับยางหน้าตายน้ำยางไหลน้อยนะครับทักเข้าไปในเพจ Facebook YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับลงทุกพื้นที่แก้ปัญหาให้ทุกบ้านทุกเมืองทุกพื้นที่ทุกจุดนะครับอย่าลืมครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับเยี่ยม